สวัสดีครับ มา เลิกเคาน์เตอร์ให้ละ แจก
เมื่อกี้ถึงไหนแล้วครับ
ตั้งชื่อ
ถึงตั้งชื่อเนาะ ได้ชื่อกันหรือยังเดี๋ยวรอเขาเข้ามาใหม่ก่อนแล้วกัน อ่ะไปถือมา ขอชิม
เราจะพลิกไปดูเมนูอาหารที่เราทำกันก่อนนะครับ
อร่อยมันมีความใกล้เคียงกับร้านอาหาร อยู่นะ
แล้วมันมีฟังก์ชันด้วยนะ คือ
ถ้าเกิด
เนี่ยครับ เอา เห็นปะ นี่นะครับมันมีฟังก์ชัน
เราเผ็ดไม่พอใช่ไหม
ใช่ถ้ามันเผ็ดไม่พอแล้วก็
นี่นะครับทุกคนปึ๊บ
ทำการเขี่ยมันเข้าไป
เพื่อไปละลายให้ได้จุดนั้นเราก็หยิบมาสด
อ่ะถือว่ามี
มีลูกเล่นมีลูกเล่น
ฟังก์ชัน มีลูกเล่นนะครับ
เชฟเอียนถึงกับยกนิ้วให้อ่ะ
นิ้วเยี่ยมอย่างนี้ นิ้วเยี่ยมใช่ไหม
นี่อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย
แบบชัยโย
เออ
เย่
อย่างนี้เลยเนี่ย ไอโยจริงๆนี่เชฟเอียนถึงกับแบบ
ไปต่อที่นี่ดีกว่า ยำ
ไม่รู้จะตั้งว่าไงไหนลองตั้งเลย หลัก ความศิลปะแล้วควรจะตั้งว่าไง
เอ่อ
หรือต้องชิมก่อนถึงจะตั้งออก
ใช่ใช่ อ่ะตักหมูยอหน่อย
นี่เลย สุดยอดเลยเน้นๆ วัตถุดิบหลักเป็นหมูยอไงมันจะแบบ อ่ะ
เฮ้ยผมจริงๆแล้วถ้าเกิดคุณใส่แบบไอ้หมูยอที่ผมสับเป็นมะละกอนะ มันจะชื่อว่าส้มตำหมูยอครับ
แล้วถ้าไม่มีอ่ะตอนนี้ไม่มีอ่ะ
ไม่มีก็คือยำหมูยอเฉย
ยำหมูยอ
จริงๆมันให้ texture ที่แตกต่างนะครับการทำหมูยอเป็นฝอย ใช้คอนเซปต์เดียวกันกับส้มตำนะครับ
อร่อยอ่ะ อร่อยจริงจังนะเนี่ย รู้สึกแบบ
เอาไปตั้ง
เป็นยำที่ใกล้เคียงกับร้านอาหาร
ร้านไหนคุณไปกินร้านไหนมา
เอ้าไม่เหมือนอะไรพวกแบบยำโบราณที่จะแบบ <coughs> จะเน้นมาทางรสชาติมากกว่า เยี่ยม กินอันนี้ด้วย
มาเราตั้งชื่อกันเสร็จแล้วเรามา
กินนี้ด้วย
เอามาเข้าแคมเปญกันดีกว่า
แคมเปญเขามีอยู่ว่าอะไรครับ
เขามีอยู่ว่าขอสกิปหน่อยครับ
<laughs>
คัดนะครับเอาใหม่แคมเปญนั้นมีชื่อว่า
โอเคคัดก่อนนะ
ยังหาไม่เจอครับเดี๋ยวขอเวลาอ่านแป๊บนึงนะครับ
โอเค เอานะ3 4
3 4อ่านอันไหนก่อน
action ครับนี่ไงทำเรียงไว้ เรียงไว้
ทำเมนูหมูยอ
เอาใหม่เอาใหม่ยัง3 4 action ครับ
เดี๋ยวยังเคี้ยวไม่เสร็จครับแป๊บนึงครับ
ทำเมนูหมูยอแล้วถ่ายรูปคู่กับหมูยอสอขอนแก่นนะครับผม
แล้วก็ไปโพสต์ลง Twitter นะครับติดแฮชแท็กหมูยอของหยิ่นวอร์ X สขอนแก่นนะครับ แล้วก็จะได้ชิง
รางวัลเนี่ยเป็นรูปถ่ายโพลารอยด์พร้อมลายเซ็นพวกเราจำนวน10รางวัลนะครับผมก็ร่วมสนุกกันวันนี้ถึงวันที่9สิงหาคมพวกเราจะประกาศผล14สิงหาคมนะครับ ลองดูครับเพราะเมนูเขาทำง่าย จริงถ้านึกอะไรไม่ออกอ่ะ ต้มกินได้เลยบางทีนึ่งก็ได้แล้วก็ถ้าอยากเท่ๆหน่อยก็ทอด
ถ้าอยากเท่ๆกว่านั้นก็ทำเป็นส้มตำแบบผมนะครับ
หรือถ้าจะขี้เกียจมากๆเลยเนี่ยจริงๆอ่ะเราฉีกจากตู้เย็นก็ทานได้แล้วตอนนั้นลองกันเอง
ซึ่งรางวัลเนี่ยจะเลือกจากผม5รางวัลแล้วก็เลือกจากหยิน5รางวัลนะครับ
ดูเอาว่าชิ้นใหญ่หรือเปล่า หมายถึงหั่นอ่ะชิ้นใหญ่เกินไปหรือเปล่า อร่อยอ่ะอยากให้ พี่อ่านได้กินจัง
มันมีหมูยอนี่ด้วยโพลีกอนที่ผมหั่นไว้
ไหนไหน
มันไม่ได้อยู่ในนี้ครับ ไม่ได้อยู่ในนี้หรอก
อร่อยนะต้มยำก็อร่อย มีความแบบ อยากให้ได้ทานด้วยกันอย่างไร ลองไหมฮะ ลองไหมครับ อร่อยแต่ว่า ถ้าถือว่ามือใหม่ก็ถือว่าใช้ได้
เฮ้ยแค่ใช้ได้เหรอ ผมอะ
ถือว่าเยี่ยมนะฮะ แล้วก็ เป็นไงบ้างครับเมนูวันนี้ที่พวกเราทำ อยากลองไปทำตามกันไหมครับ เราไปกินข้าวกันดีไหม
ได้เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราจะทานเมนูที่เราทำกันก่อนนะครับวันนี้ต้องขอบ๊ายบาย
แล้วก็เราก็รอติดตามผลงานของทุกคนอยู่นะครับทาง
ทุกคน มี
Twitter แล้วก็ย้ำกิจกรรมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็
ขอสคริปต์อีกครับผม
นั่นแหละครับก็ทำเมนูอาหารที่เป็นหมูยอสอขอนแก่นนี่แหละแล้วก็โพสต์ลง Twitter
แล้วก็โพสต์รูปลง Twitter แล้วเราก็จะเลือกอย่างละ5คนเป็นผู้โชคดีนะครับได้กล้องเอ้ยไม่ใช่ได้รูปโพลารอยด์ครับ
เป็นแฮชแท็ก และกล้องขาดทุนเลยนะถ้าได้กล้องคือขาดทุนแล้วนะ
ไม่ได้กล้องนะครับ
ในรูป
ได้รูปนะครับโพลารอยด์ของพวกเราแล้วก็พร้อมลายเซ็น นะครับผม
ใช่ครับผม ผมรอดูเมนูที่แบบว่าครีเอทีฟอยู่นะเผื่อเลียนแบบเอาไปทำตามได้ในอนาคตนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณทุกคนมากครับบ๊ายบาย วันนี้นานกว่า30วินะทุกคน